สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการทันโลกทันธรรม โดยนายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต และดิฉันชุลีพรช่วงหลังศรีกลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเดิมนะคะ วันนี้เรามีสาระน่ารู้และธรรมะดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการตอบคำถาม มีท่านผู้ชมอีเมลมาค่ะ อยากจะทราบว่ามีกลยุทธ์หรือว่ามีวิธีที่จะทำชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร ก็เลยต้องกลับมาถามคุณหมอค่ะว่า
ครับ
มีกลยุทธ์หรือว่ามี strategy ดีๆอะไรไหมคะ
พูดถึงกลยุทธ์ของชีวิตนะครับ ก็นึกถึงฟิลิปแมกกรอนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นคนบุกเบิกเรื่องของ
ค่ะ
Life Strategy หรือว่ากลยุทธ์ในชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็น่าฟังนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยนะครับดำเนินไปเราก็ปล่อยให้ดำเนินไปได้ แต่ทุกคนก็มีความหวังว่าตัวเองจะก้าวหน้าในชีวิตในทุกๆด้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเป้าหมายแล้วมีวัตถุประสงค์ชัดเจน มีโรดแมพหรือแผนที่เดินทางชัดเจน
ค่ะ
แต่ว่าในระหว่างการเดินทางนั้นนะครับ ถ้าหากเราวางกลยุทธ์ไว้ได้ดีเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้กำชัยชนะ แล้วก็เราอาจจะเอาชนะสิ่งที่มาเป็นอุปสรรค เป็นสิ่งที่กีดขวางได้ง่ายกว่าผู้อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นน่าฟังครับในเรื่องของกลยุทธ์แห่งชีวิตครับ
ค่ะน่าฟังมากเลยนะคะ ขอขยายความเรื่องหนังสือเล่มนี้ของฟิลิปแมคกรอสักนิดนึงนะคะ เขาเขียนเรื่อง Life Strategy ไว้ในหนังสือชื่อว่า Life Strategy Doing What Works Doing What Matter ค่ะ ทีนี้ว่าคุณหมอจะสรุปให้พวกเราฟังอย่างง่ายๆอย่างไร ต้องเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ ยุทธศาสตร์ข้อแรกนะครับ ในโลกนี้มีคนแค่2จำพวกครับ คือคนที่ได้กับคนที่ไม่ได้นะครับ คือคนที่ได้กับคนที่ไม่ได้หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะต้องมีวางยุทธศาสตร์ว่าเราจะต้องเป็นคนที่ได้สิฮะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรายังไม่ได้ธรรมะเราก็ควรจะได้ธรรมะ ถ้าเรายังไม่ได้นั่งสมาธิเราก็ควรจะเป็นผู้ที่ได้นั่งสมาธิเรายังไม่ได้บ้านได้รถเราก็ควรจะทำตัวให้เป็นคนที่ได้บ้านได้รถอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เรายังไม่รวยเราก็ควรจะรวย
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่าต้องมาทบทวนตัวเองนะครับ อันที่หนึ่งเลย ความรู้ความสามารถเรามีเท่าคนอื่นหรือมากกว่าคนอื่นหรือยังนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรายังไม่ได้เท่านั้นทำไมคนอื่นได้แปลว่าคนอื่นมีความรู้ความสามารถมากกว่าเราหรือเปล่า เราก็ต้องแสวงหาความรู้ความสามารถให้ทัดเทียมนะฮะ แล้วข้อที่2นะครับ เครือข่ายเรามีหรือยัง ถ้ามีความรู้ความสามารถแล้วแต่เราสร้างเครือข่ายไม่ได้
ค่ะ
แสดงว่าคนอื่นเขาสร้างเครือข่ายได้ดีกว่า เขามีทั้งคนช่วยเหลือนะฮะ คนสนับสนุนด้านการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างสะดวกราบรื่นโยธินไปหมด แต่ตัวเรานี้ยังไม่ได้สร้างนะครับ เครือข่ายยังไม่มี เพราะฉะนั้นก็ต้องสร้างขึ้นมานะครับ
ค่ะ
นี่คือกลยุทธ์ข้อแรก คือในโลกนี้มีเพียงแค่โซน2ประเภทเท่านั้นเอง
ค่ะ
และเราควรจะเป็นคนประเภทที่ได้ ไม่ใช่คนประเภทที่ไม่ได้
ค่ะก็มาถึงคำถามเดิมที่ถามเมื่อกี้ล่ะค่ะ
ครับ
แล้วทำอย่างไรถึงจะได้ ทำอย่างไรถึงจะรู้ว่าตัวเองยังไม่มีความรู้แล้วแสวงหาได้ถูกต้องและสร้างเครือข่ายได้
ครับก่อนอื่นต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ครับ
ค่ะ
มนุษย์มีธรรมชาติอะไรบ้างจำไว้เลยนะครับข้อแรกเลยนะฮะมนุษย์ทั้งโลกกลัวการถูกปฏิเสธเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะทำอะไรให้ใครได้ใครมาขอความช่วยเหลือเราแล้วมันไม่เดือดร้อนเกินไปทำไปเถอะครับ เพราะว่ามนุษย์นั้นกลัวการถูกปฏิเสธนะครับ
ค่ะ
ข้อที่2คือมนุษย์ทุกคนต้องการการยอมรับเพราะฉะนั้นการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ต้องอยู่บนพื้นฐานของการให้เกียรติกันนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนะครับเราจะต้องให้เกียรติเขาตั้งแต่ เริ่มต้นจนถึงสุดท้ายอย่างเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ
ข้อที่3นะครับมนุษย์มองสถานการณ์ต่างๆจากหลักการของผลประโยชน์ผลประโยชน์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตัวเงินอย่างเดียวนะฮะการยอมรับนะครับการได้รับการที่ รู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรต้องอยู่บนพื้นฐานของที่เรียกว่า win-win situation ก็คือว่าไม่มีใครเสียนะครับคือต่างคนต่างเป็นฝ่ายได้ด้วยกันทั้งคู่ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายจึงจะเป็นการประชุมคุยกันแล้วก็ได้ข้อสรุปแล้วก็การตัดสินใจที่
ค่ะ ค่ะ
make sense หรือมีเหตุมีผลนะครับ
แล้วข้อที่4คะ
ครับข้อที่4คือมนุษย์ชอบคุยแต่เรื่องของตัวเองนะครับไม่ชอบฟังเรื่องผู้อื่น
โอ้ ใช่เลยค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกคนแรกเราเลยก็คือฝึกตัวเราให้เป็นนักฟังครับเพราะว่ามีแต่คนอยากจะฟังไม่มีแต่คนอยากจะพูดครับตอนนี้ไม่มีใครอยากจะฟังเราต้องฝึกตัวเราให้เป็นนักฟังก่อนนะครับอย่าเพิ่งฝึกตัวเองเป็นนักพูดนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อที่5มนุษย์นั้นนะครับก่อนจะรับฟังและให้ความร่วมมือกับสิ่งใดเขาจะต้องเข้าใจนะฮะในสิ่งนั้นๆก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยนะมีความสามารถในการสร้างความเข้าใจให้กับคนอื่นด้วยประโยคสั้นๆคำพูดสั้นๆอธิบายให้เข้าใจชัดเจนสั้นได้คนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับฟัง จากผู้อื่นครับข้อที่6นะครับมนุษย์นั้นวางใจเฉพาะคนที่ชอบหน้า เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเนี่ยนะฮะมีทัศนคติที่ดี
ค่ะ
ต่อผู้อื่นต่อโลกต่อมนุษย์ไม่ตั้งจิตเป็นศัตรูไม่ตั้งป้อมไม่ตั้งเพดานแล้วนี่นะครับเขาก็จะได้รับการยอมรับเร็วแล้วก็คนก็จะไว้ใจแล้วพูดอะไรคนจะทำเชื่อหมดเลยเพราะอะไรเพราะฉันไว้ใจเธอเพราะเธอเป็นคนที่น่าไว้วางใจแต่ถ้าเรามีทัศนคติในทางลบนะฮะในโลกมองโลกมองผู้อื่นตั้งป้อมตั้งเพดานคนนั้นไม่ดีคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็จะไม่ได้รับการที่จะไว้วางใจแล้วพูดอะไรไปไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟังไม่มีใครทำตามเลยครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะทีนี้มีกฎทองอื่นๆอีกไหมคะ
ข้อสุดท้ายนะฮะข้อที่7 มนุษย์นั้นสวมหน้ากากตลอดเวลาครับเพราะว่ามันมีหน้ากากหลายอันนะครับหรือหัวโขนเวลาอยู่ทำงานเป็นครูบาอาจารย์เป็น CEO เป็นลูกน้องเป็นพนักงานเวลาอยู่บ้านเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกต่างๆเหล่านี้เราสวมหน้ากากสังคมหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
social mask นะครับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นก็ได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราต้องมองให้ลึกแล้วก็มองให้ กว้างๆด้วยใจที่เที่ยงธรรมแล้วก็ด้วยใจที่มองโลกในแง่บวกนะครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นก็ได้
ค่ะเขาก็ต้องเล่นไปตามบทบาทนะคะ
ครับใช่
ทีนี้เราเข้าใจแล้วกฎทองของมนุษย์
อืม
ต้องเรียกว่ากฎทองเลยนะคะเพราะว่าถ้าใครเข้าใจจะสามารถสร้างเครือข่ายของคนได้อย่างดีเลยแล้วเราจะไปทำยังไงต่อคะ
อืม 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 กฎข้อที่ 2นะ
ค่ะ
Life Strategy กลยุทธ์ของชีวิตข้อที่2ก็คือ เรานี่แหละเป็นตัวสร้างประสบการณ์ของตัวเราเอง
ค่ะ
กลยุทธ์ก็คือให้เราเข้าใจบทบาทของตัวเองนะครับแล้วบทบาทของเรานั้นจะก่อผลลัพธ์ตามมาคืออย่าเล่นบทบาทเป็นเหยื่อนะครับเรามีชีวิตของเราเราต้องอย่าไปโทษปัจจัยภายนอกทุกช้อยทุกตัวเลือกที่เราเลือกนั้นส่งผลกระทบตามมาเสมอเพราะฉะนั้นเมื่อเราเลือกแล้วเราต้องยอมรับผิดชอบในผลลัพธ์นะครับ
ค่ะ ฟังคุณหมอพูดแล้วดิฉันนึกถึงบทกลอนบทหนึ่ง
อืม
ซึ่งพูดเกี่ยวกับการพูดนะคะว่า
อืม
คิดดีพูดดีทำดีเป็นศรีเป็นพรสูงสุดไม่มีพรเทพพรมนุษย์เปรียบประดุจความดีที่ทำเองค่ะ
อืม
ที่เป็นพรที่สมเด็จพระสังฆราชท่านเคยให้เอาไว้แล้วก็สอดคล้องกันคือทุกอย่างเราต้องทำเองนะคะแล้วกฎทองข้อที่3ล่ะคะ
อืม อืม กฎข้อที่3นะครับคนเรานั้นทำในสิ่งที่มันได้ผลครับ คือเราจะต้องค้นหานะครับแรงจูงใจในตัวเราว่าทำไมเราถึงมีพฤติกรรมนั้นๆนะครับ
ค่ะ
เขาว่าไว้นะครับว่าพฤติกรรมที่เลวร้ายที่สุดเลยทำลายล้างมากที่สุดเนี่ยก็ล้วนมีสิ่งตอบแทนเขาจะต้องได้รับอะไรบางอย่างจากตรงนั้นแล้วก็ไปยึดติดกับตรงนั้นนะครับทำให้เขาทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆซากๆเราต้องค้นพบแรงจูงใจของเราให้เจอเพื่อที่ว่าถ้ามันเป็นทางบวกเราจะได้ทำต่อมันเป็นทางลบเราจะได้แก้ซะนะครับเพราะฉะนั้นคนเราทำเฉพาะในสิ่งที่มันได้ผล
ค่ะ ค่ะ
People do what works นะครับ
ค่ะ ค่ะกฎข้อที่4 ค่ะ
กฎข้อที่ 4นะครับ ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับในสิ่งที่เราไม่รู้ได้
อืมเราต้องรู้ก่อน
นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทราบปัญหาก่อนนะฮะต้องยอมรับและจริงใจกับสิ่งที่อะไรใช่อะไรไม่ใช่ในชีวิตเรานะครับแล้วก็หยุดบ่นนะฮะแล้วเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเราก็จะยังไม่ได้สิ่งที่ควรจะได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราปฏิเสธทุกอย่างเลยอันนี้ไม่ใช่ฉันไม่ยอมรับเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะข้อที่5ค่ะ
ข้อที่5ก็คือนะครับ Life Reward Action คือ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันจะต้องผ่านมาจากการกระทำหมายถึงว่าตัดสินใจให้รอบคอบแล้วลั่นไกได้เลยนะครับไม่มีความคิดใดที่จะ work ได้ถ้าหากว่าความคิดนั้นไม่ได้ถูกทำนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือโลกไม่ได้สนใจความคิดที่ไม่ได้กลั่นออกมาเป็นการกระทำนะครับ
ค่ะ
ข้อที่6นะครับ ทุกอย่างนะฮะไม่มี สัจจะความจริงมีแต่เพียงสิ่งที่มนุษย์รับรู้
ค่ะ
สิ่งนี้เป็นการเตือนย้ำเรานะครับว่าเราอย่าไปแสวงหาเลยนะครับว่าอะไรถูกไม่ถูกดีไม่ดี แต่เราให้เรารับรู้แล้วกันว่ามนุษย์รับรู้เรื่องนี้อย่างไร พูดง่าย ๆ ก็คือมีตัวกรองให้ชัดเจนในสิ่งที่โลกเป็นอยู่ แล้วเราดูแลดูประวัติศาสตร์ต่างๆ ดูสิ่งต่างๆ
ค่ะ
ที่อยู่รอบล้อมตัวเราเนี่ยอย่างที่ไม่ถูกมันควบคุม คือดูเหมือนนักดูนะครับ
อืม
ดูโดยใช้ตัวกรองให้ชัดเจน
ค่ะ
แล้วมองออกให้ชัดเจนว่าการรับรู้ของมนุษย์เป็นแบบนี้ สัจจะความจริงเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับ
ค่ะทุกสิ่งล้วนถูกปรุงแต่งนะคะ
ครับ
กฎข้อที่7ค่ะ
ข้อที่ 7 คือชีวิตคือการจัดการนะครับ ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมาแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มต้นในการกุมบังเหียนของชีวิต
ค่ะ
และเราต้องเข้าใจครับว่าอันนี้เป็นการเดินทางที่เราเป็นคนขับนะครับ เราไม่ใช่เป็นผู้โดยสาร เราเริ่มต้นขับนี้กลายเป็นการเดินทางที่ยาวนาน
ค่ะ
แล้วเราต้องสวมบทบาทของ ผู้ที่เป็นสารถีชีวิตตลอดไปจนกระทั่งถึงเราตายเลย อย่าไปรอใครนะครับ อย่าไปรอที่จะโดยสารใคร เพราะเราคือคนขับชีวิตของเราเองนะครับ
ค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะกฎข้อที่8ค่ะ
ครับ ข้อที่ 8 ก็คือ มีพลังแห่งการให้อภัยนะครับ
ค่ะ
เราเปิดตานะครับ แล้วให้เห็นว่าความคับแค้นใจนะฮะความโกรธแค้นขับข้องหมองใจนั้น มันทำร้ายอะไรเราบ้างนะครับ เอาพละกำลังที่เราเสียไปจากผู้อื่นเนี่ยกลับคืนมา กลับคืนมายังไงไม่ใช่ไปแก้แค้นนะครับ อันที่หนึ่งคือต้องให้อภัย
ค่ะ ค่ะ
การให้อภัยเป็นการทำอะไรนะฮะอันที่หนึ่งคือปลดปล่อยตัวเอง คือฟรีตัวเองให้เป็นอิสระนะครับ
อืมค่ะ
แล้วเป็นการรักษาพลังงานเอาไว้ที่เราสูญเสียไป นึกให้ดูให้ดีนะครับว่าพลังงานเราลดลงมากขนาดไหนในระหว่างที่เรามีความโกรธ
ค่ะ
ความเครียดแค้น ความอยากจะทำที่จะทำให้เกิดการตอบแทนต่างๆ เหล่านี้นะเสียคุณภาพชีวิตไปหมดเลย
ค่ะ
เสียพลังงานที่ดีของจิตใจเลย
ค่ะสู้เอาเวลามาคิดเรื่องดีๆไม่ได้นะคะ
นะครับ ใช่ การให้อภัยนะครับ อย่าลืมนะฮะไม่ต้องอาศัยความร่วมมือจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ
ค่ะ
เราไม่ต้องไปรอให้เขากล่าวคำขอโทษ ไม่ต้องไปรอให้เขารู้สึกเสียใจในสิ่งที่หรือยอมรับผิดในสิ่งที่เขาทำนะครับ
ค่ะ
แต่เราทำเพื่อใครครับเพื่อตัวเราเอง เพราะเราพอเราให้อภัยแล้วพลังทั้งหมดเรากลับคืนมาสู่ตัวเรานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ นะคะมาถึงกฎข้อที่9แล้วค่ะ
กฎข้อที่ 9 นะครับ เราต้องรู้ก่อนถึงจะเอามันมาได้ คือว่า you have to name it to claim it หมายถึงว่าถ้าเราไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไร
ค่ะ
เราจะได้สิ่งนั้นได้อย่างไรนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวมันจะผิดทาง
ก็
กลายเป็นเข็นครกขึ้นเขาผิดลูกนะฮะ
ค่ะเหมือนกับเป้าหมายเราต้องชัดเจนว่าเราอยากได้อะไรจริงๆในชีวิตนะคะ
ใช่
ค่ะข้อที่10เลยค่ะ
ข้อที่ 10 นะครับ เรานั่นแหละครับเป็นคนสอนให้คนอื่น ปฏิบัติต่อตัวเรา
อย่างไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่าไปน้อยใจครับ อย่าไปโกรธแค้นขุ่นเคืองใจเวลาผู้อื่นทำกับตัวเราอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วอย่าไปบ่นครับ อย่าไปรู้สึก สั่นสะท้านสะเทือนใจแต่ให้มองว่าเราเป็นเจ้าของสิ่งนั้นและเราเป็นผู้กำหนดสิ่งนั้นเองเราอยากให้คนอื่นปฏิบัติต่อตัวเราอย่างไรเราเป็นผู้กำหนดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยวิธีการต่างๆหนึ่งเราปฏิบัติตัวของเราเองให้เพียงพอหรือยังถ้าเราทำตัวเองของเราดีพอแล้วเราก็ต้องต่อรองหรือการที่เจรจาคุยกับเขานะครับคือเรามีสิทธิที่จะต่อรองว่าเราต้องการยังไงเราต้องการให้นับหน้าถือตาอย่างไรเราต้องการให้คนอื่นปฏิบัติต่อตัวเราอย่างไรบางคนนะครับเป็นเจ้านายนะฮะแต่ว่าปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยข้ามหัวแล้วก็มานั่งเสียใจเอ๊ะทำไมลูกน้องคนนี้ทำกับตัวเองอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับเราต้องกำหนดบทบาทของเราเองนะครับเราก็ต้องนั่งคุยกับเขาพูดเขาให้ชัดเจนแล้วมีคำพูดหนึ่งนะครับว่าแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ล่วงเลยมาแล้ว30ปีก็มีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อรองใหม่ได้แต่การเจรจาต่อรองนั้นนะครับต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานว่าเราต้องมีพลังมีความโอบอ้อม
ค่ะ อืม
มีจิตใจที่นุ่มนวลแล้วมีพลังไม่ใช่ว่าต่อรองไปด้วยความกลัวหรือว่าไปด้วยสิ่งที่ยังไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ใช่การขู่บังคับด้วยใช่ไหมคะค่ะแหมกฎทอง10ข้อที่คุณหมอกล่าวมาแล้วนี่นำเราไปสู่ความสำเร็จได้จริงๆเลยนะคะถ้าเราสามารถปฏิบัติได้ตามนั้นค่ะทีนี้เราลองมาฟังบ้างว่าพระอาจารย์พระมหาดรสมชายฐานาวุฒโธจะมีอะไรให้เรานำไปสู่ความสำเร็จหรือว่าเป็นกลยุทธ์ชีวิตให้แก่เราได้บ้างค่ะติดตามได้ในช่วง
ใช่ครับ